สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะครับผม โอ้ไปเล่นกีฬาหาแต่มาส้มก็ส้ม ท่านได้ล้างหน้าอยู่ท่านได้อาบน้ำอยู่นี่ สวัสดีบี ตาน้อยเป็นยังคะอ้อตาน้อยก็เป็นตาน้อยนี่แหละตาน้อยสิเป็นยังเนาะ กำลังจะขับรถพอดีเลยอดดูอีกแล้วโอ้ขับรถก่อนนะครับตั้งสติกับการขับรถก่อนนะครับ ไม่ต้องมาห่วงดูผมนะครับ เดินทางปลอดภัยก่อน สวัสดีสวัสดีพี่เป้าครับผม สวัสดีเพื่อนวิลลี่ด้วยนะครับผม น่ารักจังมีแฟนยังไม่มีครับผมโสดครับผมโสดโสดโสด <laughs> บาดไหลก็ไหลเบิดมือบ่เอามันบ่มีอิหยังเฮ็ดเนาะ ศิรสิทธิ์คนไม่มีเวียก ก็บ่มีเนาะ แบตก็สิเบิดพอแบตเด้บัด สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ อยู่ซื่อมันก็เหงาเด้ก็เลยมาไลฟ์เว้านำกันนี่แหละ บ่มีหยังเฮ็ด เซ็ง วินๆ เอามาดูแค่นี้ไปก่อนเด้อเอามาสิว่าแท้ ถ้าเบิ่งเด้อบ่เฮาโดนสิมีคนท้วงทรงผมอีกเดะ คิดว่านะ ไลฟ์แต่ละเทื่อนี่ ต้องมีคนที่มาทักมาท้วงทรงผมอยู่นี่แหละ อยู่ยากเดะบัดนี้ จักสิเฮ็ดทรงใดจั่งสิถูกใจเพิ่น ร้องเพลงหน่อยค่ะโอ้อีกสักครู่นะครับผม โซกันก่อนช่วงนี้ หาอาบน้ำก่อนบ่ <laughs> ยังบ่พร้อมครับ เขาว่าผมคือทอมผมคือทอมอยู่บ่แต่อันนั้นตั้งแต่ตอนม.ปลายมีมีคนที่ผมเฮ็ดทรงผมแบบนี้แหละเขาว่าผมคือทอมพะนะหน้าคือผู้หญิงปานนั้นบ่ตาแบบนี้ทำชก ลองเอาผมหน้าขึ้นสิเฮ้ยนี่บ่เอาแบบนี้บ่มันบ่คือหรือมันคือนี่ต้องทรงนี่เราต้องทำเป็นหลายๆทรงโอ้บ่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 เฮ็ดแล้วล่ะยากแต่นำทรงผมหลายก็ได้กระเทยเชียงรายหนาวแล้วโอ้ธรรมดาครับภาคเหนือมันหนาวอยู่แล้วเดี๋ยวก็สิเฮ็ดทรงเก่าอยู่จักหน่อยนี่ยากนำทรงผมตลอดเออแม่สิไปตัด skinhead ให้มันแล้วซะบ่จั่งบ่มีคนท้วงเรื่องทรงผมโอ้ยทรงผมนี่เอาไปทำตามกันได้นะครับผมไม่ติดค่าลิขสิทธิ์อะไรนะครับทรงนี้ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคิดทอดขวัญใจคนจนทรงนี่ล่ะทรงมันเท่ <laughs> ไม่ได้นี้แน่อะไรนี้แน่ทรงนี้อะไรทรงนี้แหละเฮาเฮ็ดทรงนี้ล่ะถ้าเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดทรงดีๆเฮาสิหล่อกว่าเมกเด้เฮาต้องเฮ็ดทรงนี้ให้มันเมกบอกว่าหล่อกว่าเมกหน่อยหนึ่งแม่นบ่เฮาก็เฮ็ดทรงนี้ล่ะเฮาสิได้หล่อกว่าเมกหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดทรงดีเฮาหล่อกว่าเมกอยู่แล้วไง แฟนคลับเมกเข้ามาเบิ่งนี่สิถูกด่าบ่นี่จัดแต่งทรงผม อ๋ออิหยังคือมีแต่หัวขวัญหัวขวัญแท้บัดนี้ คุกเข่ารับความเสียใจ <laughs> อย่าเพิ่มนายทรงผมกันเถอะ นอนก่อนนะข้าตาจะปิดแล้วฝันดีครับผม อ่อนซ้อนเด อ่อนซ้อนสาวส่ำน้อย ยามใส่เสื้อเอวลอยใส่กางเกงหัวต่ำยามอ้ายยืนเว้านำดึงข้างหลังดึงข้างหน้าเห็นอ้ายแม่นละมอง ดึงแห่งงามดอกน้องอ้ายมองเบิ่งยิ่งงามตา ดึงแห่งมีลีลาทางงามแท้เด้น้องทางงาม แท้เด้น้อง สำหรับคืนนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวฝันดีนะครับขอให้ทุกๆคนฝันดีนะครับผม ใส่กลอนหัวใจให้ดีเข้านอนคืนนี้ฝันดีเด้อลา นี่แหละ สำหรับวันนี้ก็พอส่ำนี้ละก่อนจังว่าพอกันมื้อใหม่ ขอให้ทุกคนฝันดีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ไลฟ์ข้างหน้านะครับผมบ๊ายบาย
The Bluetooth device is ready to pair.